กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เถียรถสวยรถ BMW Series 330e นะฮะสำหรับคันนี้รถสีน้ำเงินปี สำหรับปีนี้เป็นปี 2025 แล้วแต่ว่าโมเดลนี้ไม่ได้ปีโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับลูกค้าต้องการมาขัดฝากระโปรงนะครับแล้วก็หลังคาแต่ว่าดูแพ็กเกจ ที่ร้านของเราแล้วเนี่ยน่าสนใจนะก็เลยเคลือบแก้วด้วยเลยนะครับสำหรับคันนี้ใช้เวลาในการทำอยู่ที่ 1 วันเพราะว่าเลือกแพ็กเกจ1วันเท่านั้นนะครับเคลือบทั้งหมดเลยภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กแต่งแล้วก็ล้วงไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้นะครับสำหรับคันนี้ใช้เวลา1วันเต็มๆกับผลงานการเคลือบแก้วที่ไม่ปล่อย ช่วงไหนให้บกพร่องเลยนะครับสำหรับตอนนี้เห็นไหมดูสีออกมาสวยงามอย่างที่ท่านเห็นนะครับต้องขอขอบคุณนะฮะท่านเจ้าของรถมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับมิกกี้เถวสวยแล้วก็ RPM Auto Detailing นะฮะมาเป็นผู้ดูแลรถคันนี้นะครับสำหรับคันนี้อีกหนึ่งคันนะอยู่ในอ้อมใจนะครับอยู่ในการดูแลของเราแล้วนะครับตลอดระยะเวลา 2-3 ปีนี้ให้เรามาได้ดูแลกันได้ตลอดนะครับกับโปรแกรม Maintenance นะครับก็แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกมาเมื่อไหร่นะครับกับโปรแกรมคันนี้ Quartz Pro Graphene นะครับออกมาสวยใสอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะครับนี่ครับทะเบียนกงรุ่นด้วยนะครับต้องขอบคุณท่านเจ้าของมากครับวันนี้มิกกี้สวัสดี